จิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย
มาร่วมทำกิจกรรม สร้างสรรค์พัฒนาชุมชนสละเวลาอุทิศตนไม่หวังผลประโยชน์อันใด ทำด้วยใจสัตย์ซื่อถือหลักคุณธรรมนำใช้ ร่วมแรงกายแรงใจสร้างภูมิคุ้มภัยให้ไทยเรานี
จิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย
้ ชาวไทยอยู่ถิ่นฐานไหนสมัครใจร่วมทำความดีรู้รักรู้สามัคคีปัญหามีช่วยกันแก้ไข ใช้ภูมิปัญญาพัฒนาชุมชนทุกคนพร้อมใจ ศาสตร์พระราชาให้ไว้หนุนนำผลให้ได้ด
จิตีอาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย
ทุกชาติทุกศาสนาร่วมศรัทธากันทุกคน เพื่อผลประโยชน์ชุมชนมั่นคงถาวรผ่องใส ราชการเอกชนประชาชนร่วมมือร่วมใจสร้างเสริมคุณภาพงานให้พี่น้องไทยอยู่ดีกินดี
จิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุก ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ารับชมไลฟ์สดผ่านเพจ เฟซบุ๊ก โรงเรียนจิตอาสาพระราชทาน วันนี้เราจะพาทำกิจกรรมสายมูพาเที่ยวชม วัดโมลีนิมิตร ตำบล มะกรูดอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีผม ร้อยตรีเอกชัยเพชรด้วง จิตอาสาพระราชทานกองพันราบที่สองกรมทหารราบที่หนึ่งร้อยสามพีทครับ
ครับสวัสดีครับกับผมนายธนูสองแก้ว จิตอาสาพระราชทานประชาชนครับ
เดี๋ยวต่อไปเราจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปกราบนมัสการ หลวงปู่ทวดกันนะครับเชิญครับ
เชิญครับ
ครับ
ครับเดี๋ยวเราจะได้กราบนมัสการสมเด็จหลวงพ่อทวดนะครับแล้วก็องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยพร้อมกันนะครับเดี๋ยวเราว่าคาถาก่อนนะครับ นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา
ครับเดี๋ยวให้น้องธนู อธิบายถึง สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งสำคัญจุดนี้ให้ท่านผู้ชมได้รับรับชมรับฟังกันครับ
ครับพี่ผู้หมวดครับในจุดที่เรายืนอยู่ในขณะนี้ก็คือเป็นสถานที่ประดิษฐานองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็สมเด็จหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับแล้วก็ในจุดที่เรายืนก็คือวัดโมลีนิมิตรนะครับที่อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดปัตตานีนะครับในเมื่อผู้ใดก็แล้วแต่ที่ผ่านไปผ่านมาหรือเข้ามาในภายในบริเวณวัดนะครับเราก็จะเจออยู่ในจุดของด้านข้างของอุโบสถนะครับซึ่งอุโบสถก็จะเป็นอุโบสถที่ไม่เหมือนกับอุโบสถทั่วไปก็คือจะเป็นอุโบสถสองชั้นนะครับก็เป็นสถานที่ ประกอบกิจการกิจกรรมทางศาสนาได้ด้วยนะครับแล้วก็ข้างบนก็เป็นสถานที่ ทำสังฆกรรมของพระสงฆ์ นะครับและก็ในจุดที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับเราก็จะสังเกตเห็นว่าจะมี ภายหลังหรือเบื้องหลังขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็สมเด็จหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับก็คือต้นต้นโพนะครับต้นโพนี่ก็เป็นถึงสัญลักษณ์ของพระพุทธศาสนา นะครับก็คือเป็นต้นไม้ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอดีตนะครับเราจะเห็นว่าที่ตั้งคู่อยู่ในประดิษฐานในตรงนี้ก็จะเห็นถึง องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าปาง เรียกว่าปางประธานพรนะครับปางประธานพรนี่นะครับก็จะเห็นว่าเป็นสิริมงคลแก่ผู้ที่เข้ามากราบสักการะนมัสการนะครับไม่ว่า กราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วคนบานสันกล่าวขออธิษฐานขอพรสิ่งต่างๆนะครับก็จะถือว่าเป็น สิริมงคลนะครับในส่วนของพี่น้องพุทธศาสนิกชนนะครับแล้วก็จะอยู่ใกล้กันก็คือ สมเด็จหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับซึ่งเราก็จะเห็นว่าพี่ผู้หมวดก็จะสังเกตว่าเกือบทุกวัดนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ภาคใต้ภาคกลางภาคอีสานนะครับเราก็จะเห็นว่าจะมีแต่ละวัดก็จะสร้างรูปเหมือนนะครับเอาไว้ให้กับวัดเพื่อที่จะเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับแก่ผู้ที่เข้ามาวัดเข้ามาขอพรสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วก็สัญลักษณ์ของวัดโมลีนิมิตรนะครับก็จะเป็นหลวงพ่อทวดองค์ดำจีวรทอง นะครับซึ่งก็จะ โดยประวัตินะครับก็เราจะเห็นว่าไม่ว่าจะต้นกำเนิดของท่านวัดพระโคะนะครับจังหวัดสงขลานั่นคือต้นกำเนิดแล้วก็อีกวัดหนึ่งที่โด่งดังก็คือวัดราชบูรณะหรือวัดช้างให้
ครับ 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 วัดช้างให้ครับ
อำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานี
ครับ
นะครับแต่ในส่วนของตรงนี้ก็จะมี อัตลักษณ์เอกลักษณ์ประจำของหลวงพ่อทวดนะครับแล้วก็
ครับ
มาได้นะครับบนบานศาลกล่าวแล้วก็จะเห็นถึงบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดครับ
ครับ ครับเดี๋ยวต่อไปเราจะไปชมบรรยากาศ ในวัดในจุดอื่นกันต่อครับ
ครับเชิญครับ
เชิญครับ
กราบนมัสการพระอาจารย์ครับ ครับกราบนมัสการพระอาจารย์ครับวันนี้พี่ผู้หมวดครับเราอยู่ที่วัดโมลีนิมิตรนะครับ ที่อำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีของเราแล้วก็ได้รับความเมตตานะครับจากพระอาจารย์เจ้าวาดนะครับเดี๋ยวเบื้องต้นนะครับจะได้กราบนิมนต์พระอาจารย์นะครับจะได้แนะนำตัวแล้วก็เล่าถึงประวัติ ความเป็นมาของวัดโมลีนิมิตรนะครับแล้วก็สถานที่สำคัญภายในวัดว่ามีอะไรบ้างกราบนิมนต์ครับ
ครับ ก่อนอื่น อาตมาก็ ขอแนะนำ อาตมาก็พระครูนิมิตสุตคุณ
ครับ
เจ้าวาดวัดโมลีนิมิตร
ครับ
ได้มา ดำรงอยู่ที่นี่ตั้งแต่พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่
ครับ
ก็เป็นเวลา ยี่สิบสาม ปี
ครับ ใน
ก่อนที่
ครับ
จะมาอยู่ที่นี่ ก็ วัดโมลีนิมิตของเราสร้างขึ้นมาเมื่อพศสองสี่หกห้า
ครับ
ปัจจุบันก็หนึ่งร้อยสองปี
ครับ
มีเจ้าอาวาสตั้งแต่ปัจจุบันจนมาถึงหลวงพ่อ
ครับ
ก็ เก้ารูปรูปที่สิบก็คือหลวงพ่อ
เก้ารูป อ๋อ ครับ ใน
รูปที่สิบก็คือหลวงพ่อ
ในในส่วนของวัดโมลีนิมิตเนี่ยนะครับชาวบ้านโดยทั่วไปก็จะเรียกว่าวัดบ้านรังถูกไหมครับอาจารย์
อ่าครับโดยชาวบ้านก็จะเรียกว่าวัดบ้านรังวัดรัง
อ่าวัดบ้านรัง ครับ อ๋อครับพอมีจะประวัติไหมครับว่าทำไมถึงเรียกอย่างนี้หรือว่าเป็นชื่อ ที่กล่าวขานกันมาเป็นบ้านบ้านเดิมหมู่บ้านเดิมๆยังไงบ้าง
เขา ชาวบ้านตามคนเฒ่าคนแก่เขาบอกว่าเมื่อสมัยโบราณ
ครับ
ยุคก่อนก็มีเหมือนกับฝรั่งอะไรเขามาตั้งแคมป์ตั้งทาง
อ๋อ อ๋อครับ
อ่าแล้วทีนี้ก็เรียกบ้านรังบ้านรังเพราะที่ฝรั่งมันอยู่เมื่อก่อนสมัยโบราณก็ยุค
อืม ครับ ก็เลยติดติดปากกันมา
ครับสมัย ยุคยุคโบราณที่ว่ามี ล่าอาณาจักรอะไรกันโซนนั้นเลยนะที่ว่ามียกเมื่อก่อนฝรั่งมาอยู่ก็เลยเรียกว่าบ้านหลังบ้านหลังเพราะมีฝรั่งอยู่เยอะคนก็เหมือนบ้านไทยบ้านแขกบ้านหลังอย่างนั้นแหละ
อ๋อ อ๋อ
ตามความเชื่อ
ครับ ครับในในในส่วนของศาสนสถานหรือวัตถุต่างๆเนี่ยพระอาจารย์ครับพอในช่วงก่อนเนี่ยครับมันมีอะไรอยู่บ้างแล้วก็พระอาจารย์ได้เพิ่มเติมอะไรบ้างภายในวัดที่ให้ญาติโยมได้เข้ามาไหว้สักการะครับ
บ้านหลังของเราก็มี สถูปเจดีย์เล็กๆอยู่ข้างหลังแต่ว่ายังได้บูรณะ
อืม
ไม่เต็มที่เพราะว่า ช่วงนี้มาทำกิจที่สำคัญสำคัญ ตั้งแต่มาอยู่สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ก็เริ่มตั้งแต่ ทำสิ่งที่สำคือการดำเนินทีดำเนินวัด
ครับ
มันอาจจะไม่เหมือนกันแต่ละวัด
ครับ
หลวงพ่อใช้ อย่างนี้เอาจิตจำเป็นก่อนอันดับที่หนึ่งมาอยู่ใหม่ๆที่นี่ ศาลาทำกิจเกี่ยวกับโรงธรรมเอาทำโรงธรรม คนเรามีเกิดแก่เจ็บตายเอาเมนก่อน
อืม ครับ
เมนเสร็จแล้วต่อไปพระเรา ที่อยู่อาศัยของพระก็เปรียบเสมือนต้นไม้ร่มเงา
กุฏิต่างๆครับ
ก็เลยทำกุฏิขึ้นมาแปดหลังให้พระได้อยู่
อ๋อ
พอเสร็จจากเรื่องที่พระอยู่อาศัยของพระแล้วก็หันมา โบสถ์
ครับ
ทำไมถึงซ่อมโบสถ์โบสถ์ปริร้าวอ่าแล้วให้ช่างก็มาดู ช่างก็บอกว่าบูรณะไม่ได้แล้วต้องทำใหม่
อืม โอ้โห
ก็เลยไหนๆก็ทำแล้วเนื้อที่เรามีน้อยไม่ใช่ว่าไม่ใช่วัดมีตังนะ
ครับ
แต่ว่าทำไมต้องทำสองชั้น
ครับ
เพราะ เนื้อที่เราน้อยชั้นล่างยังเป็นศาลาลงทำให้เราได้ก็เลยคิดว่าเออโบสถ์
อืม
อ่าชั้นบนไว้ทำกิจสงฆ์แต่ชั้นล่างยังกิจสำคัญประชุมอะไรต่างๆได้เยอะแยะรองรับพระได้ก็เลยว่า
อืม
กัดควันทำสองชั้น
ครับ
อ่าแล้ว
ตอนนี้สำเร็จลุล่วงไปประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะครับอาจารย์ครับ
อุโบสถของเราเรียบร้อยแล้วรอการบูรณะสีอีกทีหนึ่งแล้วก็จัดหารยกช่อฟ้า ตอนนี้กำลัง
อืม
เป็นพระราชสองหลังจากทำอุโบสถแล้วก็กำลังดำเนินการ จัดซื้อที่ดินเพื่อ
อ่าครับ
ทำเป็นที่สำหรับทำกิจสงฆ์ยกเป็นธรณีสงฆ์
ครับ
ความตั้งใจอยากจะ เราคิดว่าวัด เราได้พึ่งพาอาศัยชาวบ้าน
ครับ
ได้ทำยังไงให้ชาวบ้านได้พึ่งพาอาศัยวัดบ้าง
อืมพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันครับ
ก็เลยตัดสินใจ ก็เลยตัดสินใจซื้อที่ขึ้นมาแปลง
ครับ
เพื่อที่จะ ทำเป็นเวลามีกิจสงฆ์อะไรต่างๆได้เป็นลานจอดรถแต่ที่สำคัญยิ่งอยากจะทำตลาดชุมชนให้ชาวบ้านของเราได้ทำมาหากินกันแบบ
ครับ ได้สามัคคีกันได้
ในชุมชนครับใช้กิจร่วมกัน
ครับ
แล้วอีกอย่างที่ดินผืนนี้เขาขายถ้าวัดไม่ซื้อไว้มันก็ราคาสูง
ครับอืม
มีแต่วัดตอนนั้นที่ซื้อก็เลยว่าไม่ใช่วัดรวยนะแต่วัดต้องผ่อนปรนอยู่
อ๋อ
สี่ล้านสาม
สี่ล้านสาม
ตอนนี้ก็เป็นหนี้อยู่ล้านเจ็ด
ครับก็สามารถที่จะเชิญชวนนะครับพี่ผู้หมวดผู้ที่ติดตามรับชมในการไลฟ์สดในครั้งนี้ก็สามารถที่แวะเวียนกันมาเข้ามาทำบุญ ครับที่วัดได้ใช่ไหมครับอาจารย์ก็จะมี
ครับ
จุดรับบริจาคก็คือตู้อนุโมทนาบริเวณจุดไหนบ้างครับสมมติ
ตู้อนุโมทนาที่วัดก็มีอยู่
ญาติโยม
ที่พระประจำวันแล้วก็ต่อไปก็จะพอดีจะเปิดโอกาสให้โยม มาปฐมฤกษ์วันที่สิบสี่นี้ปิดทองช่อฟ้าต่อไปก็ใครมาทำบุญ
ครับ
หลวงพ่ออยู่ไม่อยู่มาปิดทองช่อฟ้าหรือมาทำบุญก็ใส่ลงในตู้อนุโมทนา
สามารถได้ทำได้ตลอดเวลา
ทำได้ทำได้
ครับนี่ก็เป็นโอกาสดีและก็บุญกุศลที่เราในฐานะที่เป็นชาวพุทธนะครับในเมื่อรับรู้ข้อมูลข่าวสารแล้วก็สามารถที่จะมาทำบุญทำกุศลได้ที่วัดโมลีนิมิตรนะครับหรือวัดบ้านหลังนะครับในส่วนนี้ก็ เท่าที่พระอาจารย์เล่ามาเนี่ยนะครับที่พระอาจารย์บอกว่ามีสถูปหรือว่ามีจุดเล็กๆเนี่ยเป็นเป็นสถานที่เก็บอัฐิหรืออะไรของโบราณครับในใน
ตาม ที่ โยมก็ได้บอกเล่ามาสถูปนี้
ครับ
ก็น่าจะ น้องๆแต่อายุวัดสักหน่อยหนึ่ง
อืม
แต่ว่าที่สำคัญสถูปนี้ก็บอกเป็นเมื่อก่อนสมัยโบราณก็มีบอก ก็มีแบบเชื่อความเชื่อนะก็มี คนจีนที่นี่เป็นที่ดินของคนจีน
ครับแรกเริ่มเดิมทีของจีน
ที่ที่ดิน ที่นี่เจ้าที่เขาเรียกว่าเจ้าที่จีนเป็นที่ดินของนายฮวดนายวัน
ครับ
แซ่ไล ก็บริจาคที่นี่ให้เป็นที่วัด
อืม ครับ
ลืมบอกไปตรงนั้นว่าเวลาทำอะไรมันจะเกี่ยวข้องกับลูกหลานจีนหน่อยนึง
เชื้อสายจีนหน่อย
อ่าก็ถ้าเธอจะเห็นอยู่แม้แต่เจ้าที่ก็ต้องทำให้เพราะทำไมเราถึงต้องทำไม่ใช่เรางมงายนะ
ใช่ครับ
เราตอบแทนคุณที่ท่านยกให้เราเป็นที่ดิน
ใช่
ถ้าไม่มีเจ้าที่เจ้าทางใครสักคนหนึ่งสละ
ถูกครับ
ไม่มีวัด
อืม เลยนึกถึงบุญคุณนึกถึงความเสียสละ
คนที่เสียสละขึ้นมา จะมีวัดขึ้นมาได้ต้องมีใครสักคนหนึ่งเสียสละที่
ครับ
คนนั้นถึงว่าเป็นบุญใหญ่
ครับ
ก็เรียกว่าเจ้าที่
อืม
เวลาวัดจะเจริญรุ่งเรืองหรือไม่รุ่งเรืองเราทุกครั้งก็มีให้โยมมาทำยกเจ้าที่ไม่ใช่หลวงพ่อมาแต่ว่าเป็นความเชื่อที่ว่าทำแล้วสบายใจนึกถึงว่าเออ
ครับ
เราจัดทานครั้งหนึ่งเหมือนกับพ่อกับแม่
ครับอืม
เราจะได้ให้เขาได้มีอาหารไปวางให้เขาได้ทาน
ครับ
ทำแล้วสบายใจไม่ใช่สอนให้งมงายนะ
ตอบแทนบุญคุณ ใช่ครับ
ตามระเบียบสงฆ์ก็บอกว่ามันเกี่ยวกับ อย่างอื่นแต่ว่า
ครับ
ทำแล้วสบายใจทำเหมือนกับศาสนาของเราก็ไม่ได้ห้าม
ครับ
ศาสนาพุทธมันก็เกี่ยวข้องกับพราหมณ์แต่ว่าเราไม่ใช่งมงาย
ครับ
ก่อนจะเป็นพุทธก็เป็นพราหมณ์บางสิ่งบางอย่างทำแล้วไม่ขัดพระองค์ก็ไม่ได้ห้ามแต่ทำแล้วใหญ่น่าเกลียดเนาะ
ครับ ครับ
แต่ไม่ได้สอนให้เรางมงายนะ
ครับ
เหมือนกับมีบางคนบางท่านมาบอกเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เป็นร่างองค์ทรงอย่างนี้อย่างนั้น
ครับ
หลวงพ่อเคยเคยบอกท่าน
ครับ
โยมว่าเป็นอะไรดีที่สุด
อืม
เป็นตัวเราเอง
ใช่ครับ นี่คือคำสอนของพระพุทธองค์
เป็นอะไรก็ได้เขาบอกว่าเราเป็นเจ้าพ่อโน่เจ้าแม่นี้มาประทับทรงประทับร่างผมหลวงหลวงพ่อเคยบอกไปหลายท่านแล้วว่าโยมเป็นตัวเองแหละดีที่สุด
อืมครับ
แต่เรารู้ผิดรู้ถูกรู้ชั่วรู้ดี
ครับ
แต่ถ้าเราเป็นเจ้าแม่นั้นเจ้าพ่อนี้ มันจะไม่เป็นตัวเอง
ครับนี่ก็ถือว่าได้รับองค์ความรู้แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่อยากให้พระอาจารย์ได้ เล่าถึงผู้ที่ติดตามรับชมก็คือภายในวัดก็จะมีเท่าที่ถ้าเข้ามาเนี่ยจะเห็นหลวงพ่อทวด นะครับอยู่ด้านข้างอุโบสถ
ครับ
แล้วก็เจ้าแม่กวนอิมนะครับมีพระอาจารย์ในจุดเนี้ยสายมูหรือว่าคนนี่มาบนบานศาลกล่าวอยู่บ้างไหมครับ
ครับที่นี่หลวงปู่ทวดอ่าโยมก็จะมา อ่าไหว้อ่าแล้วก็จะมาที่ที่นี่ก็จะมีเทพทันใจนะ
ครับ
สมัยนั้นหลวงพ่อได้มีโอกาสคือของโครงการที่ว่าเขาส่งพระไป ศาสนสถานะนะไปที่พม่ามา
ครับ
ปีสองห้าห้าเก้า
ครับ
ก็เลยไปเราเป็นพระไปไหว้ไม่ได้เทพแต่เราเข้าใกล้ได้
ครับ
หลวงพ่อก็เลยไปจับมือเทพขอหลวงท่านเทพนะหลวงพ่อก็สร้างโบสถ์อยู่สิบสองล้านนะตอนนั้น
ครับ
ตอนนี้ขอให้ชาวบ้านมาช่วยกันอย่าทะเลาะเบาะแว้งกันให้ทำไปด้วยความร่มเย็น ก็ขอแล้วหลวงพ่อ ก็แต่ถ้าเป็นไปได้หลวงพ่ออยากจะหล่อท่านไว้ที่นี่สักชุดหนึ่ง เพื่อให้คนที่ว่าลำบากไม่มีโอกาสนั่งเครื่องบินไปไหว้ท่านได้มาขอผู้ขอพร
อืม
ก็มีโยมมาขอที่ที่แล้วก็
อืม
ก็เธอไปดูที่ที่นาเทพว่ามีก็จะมีกล้วยมีมะพร้าวนั่นแหละก็คือเมื่อเขาสำเร็จแล้วเขาก็มา แต่ไม่ได้สอนให้งมงายนะแต่เธอไม่ต้องไปเมียนมา
ครับ ครับ อืมไม่ต้องไปประเทศเลย
ที่นี่ก็มีนะเทพเทพทันใจเรียกว่าเทพ
ครับ
เทพบันดาล
ครับ
ไม่ใช่พระทันใจนะเทพทันใจ
ครับ
เราก็ไปดู
นี่ก็จะมีอยู่ในภายในวัด
เพราะว่าความเชื่อของคนไทย ค้าขายไม่ได้ก็ต้องไปบนบานศาลกล่าวตรงนั้นตรงนี้ตรงนั้นทำแล้วสบายก็จำไปด้วยแต่ว่า
ครับอธิษฐานขอพรต่างๆ
หลวงพ่อว่าอย่างนี้ไม่ต้องไปพม่าแล้วนะหล่อไว้ให้แล้ว มาแล้วก็ได้ประขอพรขออะไรท่าน
อืม ครับ
เพื่อความสะดวก
ครับมีประเด็นไหนบ้างครับที่ผู้หมวดก็น่าจะครบถ้วนนะครับในส่วนนี้ก็ถือว่าได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อเจ้าวาดนะครับที่ได้เมตตาแล้วก็เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะครับไปรับชมบรรยากาศแล้วก็สถานที่สำคัญ
ครับเดี๋ยวไปชมบรรยากาศภายในวัดกันต่อ
นะครับ นะครับเดี๋ยวเราได้กราบนมัสการพระอาจารย์นะครับ
ครับ
ครับครับ
ครับผม ครับนมัสการครับ
ได้นะตามสะดวกนะ
ครับ
ครับ เดี๋ยวเรา
ได้สักการะ
สักการะ
ครับผมพระสยามเทวาธิราชที่ดูแลปกป้องประเทศชาติบ้านเมืองของเราครับ
ครับ ครับเดี๋ยวให้น้องธนู ช่วยอธิบายนิดนึงครับ
ครับในจุดที่เรายืนอยู่ในขณะนี้ก็คือองค์พระสยามเทวาธิราชนะครับผู้ที่ได้
ครับ
ปกปักรักษาประเทศชาติสยามหรือประเทศไทยของเรา
ครับผม
นะครับก็ถือว่าไม่ว่าจะหน่วยงานราชการก็ดีหรือแม้แต่วัดวารามก็ดีนะครับก็สร้างประดิษฐานเอาไว้เพื่อที่จะได้
ครับ
ปกปักอภิบาลคุ้มครองรักษาดูแล นะครับในเรื่องของบำบัดในเรื่องของความทุกข์ขจัดปัดเป่าเรื่องโทษโทษภัยต่างๆนะครับถือว่าเป็นเทพ
ครับ
เทพธิดาที่ดูแลในเรื่องของ บ้านเมือง
ครับ
นะครับอย่างน้อยนะครับได้อภิบาลปกปักรักษาคุ้มครองคนได้อยู่เย็นเป็นสุขนะครับแล้วเราก็จะเห็นว่านี่ก็คือในวัด โมลีนิมิตรนะครับวัดบ้านหลังของเราก็จะมีอยู่นะครับแล้วก็เมื่อถึงเข้ามาในวัดก็จะอยู่ในจุดทางเลี้ยวไปทางกุฏิเจ้าวาด
ครับ ครับ
นะครับในส่วนนี้ครับ
ครับเดี๋ยวต่อไป จะให้น้องธนูพาไปชม
ครับ
องค์เทพทันใจกันนะครับ
ใช่ครับก็ยังมีอีกเยอะแยะเชิญครับ
ครับ ครับเชิญครับ อ่าเดี๋ยวน้องธนูช่วยอธิบายเกี่ยวประวัติองค์เทพ ทันใจหนะครับ
ครับซึ่งใน วัดโมลีนิมิตรของเรานะครับซึ่งถือว่าอยู่ในจังหวัดปัตตานีแล้วก็ยังมีสถานที่อีกจุดหนึ่งที่หลายคนหลายท่านอาจจะเข้ามา
ครับ
นมัสการหลวงพ่อเจ้าวาดนมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ภายในวัดยังมีอยู่อีกจุดหนึ่งนะครับโดยเฉพาะสายมู
สายมูขาดไม่ได้เลยครับจุดนี้ครับ
ขาดไม่ได้ครับเพราะว่าสิ่งที่หลวงพ่อเจ้าวาดรูปปัจจุบันนะครับที่ท่านได้ เขาเรียกว่าจำลองมาจากประเทศเมียนมาหรือพม่านะครับที่มีเทพองค์นี้เอาไว้เพื่อที่จะได้สำเร็จ
ครับ
ในทุกสิ่งที่มุ่งมั่นปรารถนาของผู้ที่ต้องการให้ประสบความสำเร็จในเรื่องของชีวิตหน้าที่การงานนะครับครอบครัวนะครับแล้วก็เรามาณสถานที่จุดนี้นะครับเราก็สามารถที่จะเข้ามา ขอพรขอบารมีนะครับต่อองค์เทพทันใจได้นะครับแต่ไม่ได้ว่าให้งมงาย
ครับ
นะครับแต่ฝากเอาไว้ก็คือเรื่องของการใช้สติและปัญญานะครับในการดำเนินชีวิตนะครับแล้วก็เทพก็จะได้เขาเรียกว่าสนับสนุน
ครับ
แล้วก็ เชิดชูค้ำจุนนะครับให้ชีวิตด้านต่างๆของผู้ที่มาขอพรอธิษฐานต่อเทพทันใจองค์นี้นะครับก็จะประสบความสำเร็จ
ครับ
นะครับซึ่งก็หาดูได้ยากมาก
ครับ
นะครับพี่ผู้หมวดครับก็สามารถมาที่วัดโมลีนิมิตร หรือวัดบ้านหลังอำเภอโคกโพของเราเนี่ยนะครับก็จะมีอยู่นะครับแล้วก็หลวงพ่อก็สามารถเปิดให้ชาวบ้านนะครับเมื่อสักการะสิ่งสำคัญภายในวัดแล้วก็สามารถที่จะมา ขอพรขอแรงบันดาลใจกำลังใจนะครับในการ ดำเนินชีวิตได้นะครับตามที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้ครับ
ครับ ครับเดี๋ยวต่อไปเราจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปรับชมบรรยากาศภายในวัดกันต่อไปครับเชิญครับ
ครับผมครับเชิญครับ
ถึงบ้าน ลีลาวดีเป็นอะไรเตรียมอะไร มาถึงด้านข้างเดี๋ยวผม
ครับ กับผมขอจบไลฟ์สดกิจกรรมสายมูพาเที่ยวชมวัดโมลีนิมิตร ตำบลมะกรูดอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีไว้เพียงเท่านี้ หาก ท่านผู้ชม ท่านใดต้องการให้ จิตอาสาเข้าให้การช่วยเหลือสามารถโทรได้ เบอร์หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงสุดท้ายนี้ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ารับชมกดไลค์กดแชร์กดแสดงความคิดเห็นให้กำลังใจพี่ๆน้องๆ จิตอาสาได้กระทำความดีด้วยหัวใจต่อไปครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
จิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย
มาร่วมทำกิจกรรม สร้างสรรค์พัฒนาชุมชนสละเวลาอุทิศตนไม่หวังผลประโยชน์อันใด ทำด้วยใจสัตย์ซื่อถือหลักคุณธรรมนำใช้ ร่วมแรงกายแรงใจสร้างภูมิคุ้มภัยให้ไทยเรานี
จิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย
้ ชาวไทยอยู่ถิ่นฐานไหนสมัครใจร่วมทำความดีรู้รักรู้สามัคคีปัญหามีช่วยกันแก้ไข ใช้ภูมิปัญญาพัฒนาชุมชนทุกคนพร้อมใจ ศาสตร์พระราชาให้ไว้หนุนนำผลให้ได้ด
จิตี อาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย
ทุกชาติทุกศาสนาร่วมศรัทธากันทุกคน เพื่อผลประโยชน์ชุมชนมั่นคงถาวรผ่องใส ราชการเอกชน ประชาชนร่วมมือร่วมใจ สร้างเสริมคุณภาพงานให้พี่น้องไทยอยู่ดีกินดี
จิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย